สวัสดีครับเพื่อนๆ นี้เรามาดูพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ เกศพาดซุ้มนะครับ ใบหน้า วงรีนิดนึงนะครับ แล้วก็มีใบหูข้างหนึ่งนะครับ ดูครับ เท้าซ้ายนี่พาดเข่าขวานะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นชัดเจนนะครับ องค์นี้ สัดส่วน Golden Ratio นะครับเนี่ยขอบกระจกมาปุ๊บปุ๊บ หักมุมนะครับ มีกรอบกระจก3ด้านเลยนะครับ กรอบกระจก3ด้านเลย องค์นี้ จะมีคราบน้ำปูนออกมาเยอะเห็นไหมครับเพื่อนๆคราบน้ำปูนออกมาเยอะเลย ทำให้แบบ การมองมวลสารเนี่ย ก็จะเห็นได้น้อยนะครับ ดูฐานเขียงนะครับ ฐานเขียงนี่คือ เชิดขึ้นเฉียงลง มุมนี้ทะแยงลงเส้นซุ้มนะครับ แทงเส้นซุ้มนะครับ แข้งสันนี่ก็ชัดเจนนะครับ องค์นี้ชัดเจนนะครับ องค์นี้จริงๆนี่เป็นเนื้อขาว นะครับ เนื้อขาวแกร่งเลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นผิวที่แบบสวยงามนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบแนวแบบ มีคราบน้ำปูนออกมาเยอะๆเนี่ย ก็เป็น ลักษณะอีกแบบหนึ่งที่เป็นพระสมเด็จ ที่แท้เลยนะครับ แล้วก็ เส้นซุ้มนี้ก็ยุบย่นเห็นไหมครับ ยุบย่นเข้าไป ก็เป็นพิมพ์ที่ ได้รับความนิยมมากนะครับ ในปี 2567 เนี่ย ก็เป็นปีที่ได้รับความนิยมจริงๆนะครับ เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามอีกพุทธศิลป์หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันครับ นี่ครับ พอมาส่องใกล้ๆก็ เห็นความสวยงามเลยนะครับ อกนี้เป็นร่องตัวเป็นร่องเลยนะครับ นี่เป็น อกวีใหญ่นะครับร่องสังกตินะครับ เกศพาดซุ้มนะครับ สวยงามครับ องค์นี้ เปียกทองนิดนึงด้วยนะครับ ใบหูข้างเดียว คราบน้ำปูนครับ องค์นี้ออกมาเยอะมากเลยนะครับคราบน้ำอ๋อมี เศษพระกำแพงซุ้มกอครับ สวยมากครับเนี่ย เส้นสังกตินะครับ แล้วเป็นร่องสังกติออกมานะครับ แขนล่ำใหญ่นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ปีนี้มีความนิยมมากนะครับ แข้งสันชัดเจนนะครับ ขาซ้ายชัดเจนเลยนะฮะ พิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ที่สวยงามพิมพ์หนึ่งเลยนะครับ ปีนี้นิยมมากเลย ดูกันสบายๆครับ นี่แขนโดนกดนะครับ ก็พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนครับ เศษพระกำแพงซุ้มกอครับ เศษพระกำแพงซุ้มกอ อยู่ตรงเส้นซุ้มเลยนะครับ โอ้นี่ฐานสิงห์นี้สวยเลยนะครับเห็นไหมลาดเอียงสวยเลยนะครับ สวยงามมากฮะ สวยงามจริง เป็นแกะแม่พิมพ์ที่สวยนะฮะ อ๋อหินเขียวครับ หินเขียว หินเขียว ฐานเขียงก็มีร่องน้ำเห็นไหมครับร่องน้ำนิดนึงนะครับพอสวยงาม องค์นี้คายน้ำปูนลงมาเยอะมากนะครับ นี่ฐานเขียงก็ ซ้ายมือเราก็เชิดขึ้นแล้วก็ ทิ่มลงไปที่ เส้นซุ้มเห็นไหมครับตรงมุมนั้นแหละมันจะมีเนื้อเกินเข้าไปชนเลยนะฮะ นี่ก็เป็นพระสมเด็จ พุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ ก็สวยงามมากครับ ดูด้านหลังบ้างฮะ โอ้ด้านหลังนี้ก็น้ำปูนลงมาเพียบเลยนะครับเป็น มันจะคล้ายๆนี่เป็น รอยปูไตนะครับ ก็ยังโชคดีที่เรายังได้เห็นรอยปูไต นี่ก็เป็นหลังเขาเรียกหลังแบบโลกพระจันทร์นะฮะ เต็มเลยนะครับ ก็มีทั้ง ทองด้วยนะครับ ปิดทองไปด้วยอีก เราก็จะเห็นมวลสารได้น้อยลงแต่ว่าเราก็สภาพอื่นก็ยังดูได้ครับ สภาพอื่นยังดูได้มีแคลไซต์ขึ้นขาวๆนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ ผิวธรรมชาติมากครับ ผิวเป็นโลกพระจันทร์เลย นี่ก็รอยปูไตครับ สวยงามฮะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับช่วยกันโหวต พระสมเด็จด้วยนะครับของอาจารย์ณัฐพลนะครับ number 150กับ151นะครับ อ๋อมีเศษพระกำแพงซุ้มกอครับอ้าวยังมีเห็นมวลสารนะฮะ ยังเห็นมวลสารได้ง่าย มีหินเขียวครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ผม มองว่าเป็นจุดที่ เสริมได้อย่างดีเลยก็คือ นี่จะมีแคลไซต์ขึ้นคราบขาวๆนี้ขึ้นนะครับ คราบขาวๆเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ย มันจะคล้ายๆเหมือนลาขึ้นนะครับ แต่ลามันจะสีเขียวแต่ว่าไอ้นี่คือคราบขาวๆจุดๆเล็กๆๆๆเนี่ยฮะตัวนี้ก็คือตัวเฉลยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นอะไร องค์ประกอบทั้งหมดแล้วมีคราบอย่างนี้ด้วยเนี่ยก็ได้เลยแหละครับ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆๆๆขาวๆเนี่ย ถึงกล้องผมจะมองไม่เห็นชัดแต่ถ้าเพื่อนๆไปส่องเองเนี่ย ดู 10x เนี่ยเพื่อนๆรู้ทันทีเลย นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ มีพระสมเด็จกันนะครับ ปีนี้ก็พระสมเด็จพิมพ์นี้มาแรง มาแรงแน่นอนครับ สวยงามครับ ก็อย่าลืมช่วยกันไปโหวต รายการอาจารย์ณัฐพลด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ